เลขเคลียร์สิบหน่วยบน สูตรที่หนึ่ง งวดที่แล้วอาจารย์บอกไว้ว่าเลขเคลียร์สิบหน่วยบนนี้จับคู่กันได้นะ ก็เลยออก ศูนย์ห้า สูตรที่หนึ่งงวดที่แล้วเก้าศูนย์สี่ สูตรที่สองแปดห้าหก มันออกศูนย์ห้าจริงๆวันนี้จะเป็นยังไงก็ดูกันต่อไปนะครับ อาจารย์บอกแล้วชี้แนะแล้วไม่ ทำตาม ก็บางคนไม่ถูกเลยนะ วันนี้ก็ดูเอาเองนะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองเดี๋ยวจะโพสต์ให้ดู ส่วนคนที่ไม่ชอบดูสถิติย้อนหลังนี่ก็ไม่ต้องดูครับ ปิดไปเลยแล้วก็ไปดูช่องอื่น อย่ามาบ่นว่ารำคาญ อาจารย์รำคาญยิ่งกว่าอีกครับมาบ่นแบบนั้น บ่งบอกเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะครับไม่เผื่อแผ่ เพื่อนฝูงเลย เด่นสิบหน่วยบนสุดที่หนึ่ง แปดเก้าสามออกแปดสาม งวดที่สองสามสี่แปดออกสาม สอง งวดที่สามเก้าศูนย์สี่ออกศูนย์สาม มาศูนย์ งวดที่สี่หกเจ็ดหนึ่งออกหกเก้า ก็มาหก งวดที่ห้าหนึ่งสองหก หกหนึ่งศูนย์ศูนย์หก มาหก งวดที่หกหนึ่งสองหก หกศูนย์หกมาหกงวดที่เจ็ด เจ็ดแปดสองหกแปดเก้า มาแปดนะ งวดที่แปดเก้าศูนย์สี่ออกศูนย์ห้า งวดที่เก้าเก้าศูนย์สี่ออกเก้าสาม งวดที่สิบสี่ห้าเก้า ออกเก้าหก มาเก้า วันที่สิบเอ็ดสี่ห้าเก้า ออกหนึ่งเก้ามาเก้า สิบสองหกเจ็ดหนึ่งออกหนึ่งหนึ่ง สิบสามสองสามเจ็ดออกหนึ่งเจ็ด สิบสี่สองสามเจ็ดออกห้าสอง สิบห้าเจ็ดแปดสองออกเจ็ดสาม สิบหก หก เจ็ดหนึ่ง ออกศูนย์เจ็ด สิบเจ็ดเก้าศูนย์สี่ออกศูนย์หก สิบแปดสี่ห้าเก้า ออกหนึ่งเก้า สิบเก้าแปดเก้าสาม ศูนย์สาม ยี่สิบ หกเจ็ดหนึ่งออกเจ็ดสอง ยี่สิบเอ็ดศูนย์หนึ่งห้าออกเจ็ดสองวันนี้หลุดนะ เมื่อต่อมาเก้าศูนย์สี่อาจารย์บอกแล้วว่าจับคู่กันได้นะ ออกศูนย์ห้าจริงๆยี่สิบสามเจ็ดแปดสอง กดติดตามไว้นะครับ สำหรับเพื่อ ได้ติดตามสูตร ต่อเนื่องครับ